สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมูกรอบชาชูกันค่ะ เราจะใช้เนื้อหมูส่วนท้องนะคะ นำมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำมาม้วนเป็นวงกลมค่ะ ใช้เชือกมัดห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะคะ มัดให้แน่นๆเลยค่ะ มัดสองรอบไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็มัดแบบเงื่อนตายค่ะ ระหว่างที่เรามัดหมูนี้นะคะ เราก็ตั้งน้ำร้อนรอไว้เลย ใช้น้ำสองลิตร เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ มัดให้แน่นเลยนะคะ เลือกหมูสามชั้นที่มีมันน้อยๆ แล้วก็เนื้อเยอะๆก็ได้ค่ะ จะอร่อยมากๆ มัดทีๆแบบนี้เลยนะคะ พอมัดเรียบร้อยแล้วเราก็จะตัดเชือกส่วนเกินทั้งหมดทิ้งนะคะ จะได้ดูสวยงามแล้วก็ไม่เกะกะเวลานำไปต้มค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็นำหมูลงไปต้มในน้ำที่กำลังเดือดนะคะ ใช้เวลาในการต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ พอหมูสุกแล้วนะคะ ก็นำขึ้นมาจากน้ำ และใช้ส้อมค่ะ ใช้ส้อมจิ้มลงไปนะคะ ก็จิ้มให้ถี่ที่สุดเลยนะคะ ให้ทั่วชิ้นหมูไปเลยค่ะ จิ้มแบบนี้นะคะ จิ้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้น้ำส้มสายชูค่ะ ล้างเอาเมือกออกค่ะ ล้างไปเลยให้สะอาดเลยนะคะ วอร์มเตาอบไว้นะคะ อบ สอง ชั่วโมงค่ะ ถ้าไม่มีเตาอบก็นำไปตากแดด ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็นำมาทอดในน้ำมันร้อนๆ และน้ำมันต้องท่วมด้วยนะคะ แนะนำว่าให้ทอดในหม้อจะดีค่ะ เพราะว่าหม้อมีความลึกแล้วก็น้ำมันมันจะท่วมและจะทำให้หมูกรอบของเรายิ่งมีความกรอบฟูค่ะ หนังกรอบดีแล้วนะคะ ก็นำขึ้นจากน้ำมันแล้วก็นำมาพักให้เย็นค่ะ หลังจากนั้นก็ตัดเป็นชิ้นๆได้เลยค่ะ ก็จะมีรสสัมผัสที่ข้างนอกกรอบแล้วข้างในก็จะนุ่มๆนะคะ หมูกรอบชาชูของเราวันนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ รับประทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดีมากนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ